จะหนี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 
ทุกคนใครเข้ามาฝากแชร์หน่อยนะครับฝากแชร์หน่อยนะครับ
เหนื่อยแล้วว่ะ ไปต่อไม่ไหว หอบ
แต่เอาจริงดีนะกลายเป็นว่า เราได้มาทำงานไอ้เราได้มาทำงานที่บุ๋มรักบวกเราได้ออกกำลังกายที่บุ๋มรักด้วย
เลยเหรอ
บุ๋ม
แปด จะหนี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  สวัสดีค่ะมาหนูอ่านคอมเมนต์
มา
ซ้อมไปเกาหลีค่ะวู้ อ่ะ
ทุกคนใครเข้ามาฝากแชร์หน่อยนะครับ
แมนบ้านหนูอะ จะหนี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 
เอาเอาให้ครบสักสิบนาทีก่อนเดี๋ยว จะได้เบิร์นค่ะ
มาค่ะ เดินเร็วไหมคะ
เอาอะไรเกิดอะไรขึ้นพี่ปู
ละเมิดแล้ว
เราไปทำอะไรผิด
เพลงหรือเปล่า
เรื่องอะไรไม่รู้
อะไรอ่ะ
ไลฟ์
หน่อยอ่ะ
โอเคโอเคโอเคครับมันต้องโอเคอยู่แล้ว
พี่พีโอเคนะ
สิบนาทีมั้ง
ตายละ
เดี๋ยวดูให้
ละเมิดแล้ว
ของเราออกกำลังกายเหรอ
เพลงเหรอ
ไม่รู้แต่ว่าในนี้ไม่ได้ขึ้นอะไร
แต่ส่วนใหญ่ TikTok เพลงไม่น่ามีปัญหา
ฮะ ฮะ
ทุกคนฝากแชร์หน่อยนะครับตอนนี้เราถูกจำกัดนะ <laughs> ฝากแชร์หน่อยนะครับ
ยังไม่ทันเริ่มเลย
ยังไม่ทันเริ่มเลย
My God
เสียงชัดไหมทุกคนเสียงชัดไหม ใช่อันนี้เป็นระบบใหม่ของเรานะครับ กล้องชัด หวังว่าเสียงจะชัดด้วยนะเสียงชัดไหมเอ่ย
เหนื่อยแล้วว่า
วันนี้สิบนาทีก่อนค่ะ
ไม่ไหว
ใกล้แล้วอีกนิดนึง
หิว
วันนี้เรามีคือวันนี้ถามว่า เรามีอะไรเรามีไลฟ์รวมแบรนด์ครับแต่ว่าสินค้าจะเป็นสินค้าใหม่แทบทั้งหมดนะแล้วก็อย่างที่บอกว่าวันนี้ เรามีฉากด้านหลังแล้วเราจะมี movement ตลอดเวลาซึ่ง movement ของเราคือแก้มบุ๋มนั่นเองครับ ในขณะที่เราพูดไปแก้มบุ๋มจะเดินไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งวันนี้ถ้าเราไลฟ์หกชั่วโมงแก้มบุ๋มก็จะเดินหกชั่วโมงนะครับ
เราเราได้ข่าวว่าเราจะอยู่กันถึงเที่ยงคืนนะคะพี่พี
และ
อยู่กันไปเลยค่ะ ไปอาบน้ำก่อน
<laughs>
ก็แล้วแต่
แต่อย่างนี้ดีนะ
อะไรอีกล่ะ
เรา
เออ
เท่ากับได้ทำงานไปด้วยพร้อมกับออกกำลังกายไปด้วย
จริง
ยินดีด้วยค่ะ
ลู่วิ่งนี้เป็นของคุณ
ยินดีด้วยค่ะ
แล้วแบบพอถูกจำกัดแล้วคนลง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 เลย
ลู่วิ่งใหม่ใกล้ฉัน
ชัดเนาะภาพชัดเสียงชัดขอบคุณครับ
เราไม่ได้เปิดโปรโมทแบรนด์หรือเปล่า
เดี๋ยว แต่เราไม่เห็นอะไรเลยนะ
เพราะมันดูเป็นชั้นไง ต้องเปิดโปรโมทแบรนด์
อ๋อ
เออมันเหมือนแบบ
พี่ปูกดให้หน่อยสิครับ
ไม่ทันแล้ว
กดไม่ทันแล้วเราถูกจำกัดสิบนาทีนะครับ ก็ อยู่เป็นเพื่อนกันก่อนแล้วกันนะหกร้อยคนครับ
คือร้อนแล้วตอนนี้ทำไง เอาดีๆ ชีวิตไม่ใช่เรื่องเล่น
เร่งแอร์ เร่งแอร์ให้คุณแก้มบุ๋มค่ะ
นี่เราเร่งสุดแล้วผมก็มีความรู้สึกว่ามันร้อนเหมือนกันจริงๆ
ปิดทุกอย่างแล้วค่ะพี่เก่ง
เรามาในธีม
ปิดประตูปิดทุกอย่างแล้ว
สงกรานต์นะครับ
สงกรานต์ก็แย่ละ
โอ้โห เจนนี่ขนาดนี้สงกรานต์อะไรพี่พีช
ใครไหวไปก่อนเลยนะ
ร็อก
ก็ถามว่าน้อง
ร็อกสตาร์ชัด
ทุใช่ครับเรายังไม่ได้ปักตะกร้าแต่ว่าแก้มบุ๋มจะวิ่งไปเรื่อยๆจนกว่าการจำกัดของเราจะหายไปคือสิบนาทีนั่นเองครับ
โอ๊ย
วันนี้ เต็มด้วย
เหนื่อยแล้วพี่พีเอส
บุ๋มเดิน speed เร็วไปหน่อยไหม
หกแล้วเนี่ย
แต่แต่ก่อนน่ะตอนที่เราเจอกันแรกๆอ่ะหนูเดินได้เป็นชั่วโมงเลยนะใช่ไหม
ทราบ
กี่ชั่วโมงนะ
ๆทราบค่ะ
ไม่รู้
นานไหม
เดี๋ยวชวนคุย
ใช้สมาธิ
มันเหนื่อย มันหอบ
ทุกคนครับวันนี้ เราจะไลฟ์ ด้วยการ เดินไปด้วยและ present สินค้าไปด้วย ไม่
ดู
ไม่ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ นอกนอกจาก
เป็นกำลังใจให้กลุ่มด้วยนะคะ
นอกจากเรื่องอาหารแล้วเราเริ่มมาใส่ใจการออกกำลังกายครับ
ดูสายตาฉากข้างหลังก่อน
พี่เก่งค่ะหนูต้องการไฟส่วนตัวค่ะพี่เก่ง
ได้ค่ะ
มาส่องตรงนี้เลยค่ะพี่เก่ง หลุด
อ้าว safe safety ทำงาน
เลิก ใครอยากเดินเดินเลย ไม่เอาละพี่เก่งเหนื่อย
บุ๋มเริ่ม
บุ๋มบอกว่าบุ๋มยืมขายข้างหน้าน่าจะ เป็นทางออกที่ดีกว่า พี่พีนั่นแหละเป็น background อยู่ข้างหลัง
ครับ เมื่อกี้ไงพี่เก่งมันถูกไอ้นี่ไงมันถูกจำกัด
ใช่ แล้วรองเท้าสูงสักขนาดนั้นจะไม่สะดุดใช่ไหม
ไม่ใช่แล้วประเด็นคือยังไม่ได้เปลี่ยนรองเท้าเลยครับ
พอยัง
พอแล้ว
มีคนแกล้งแหละ
สติจริง
ตัวรู้หรือยังว่าเราต้องมี movement ข้างหลังนะ
อันอันนี้ติดเพราะอะไร
มา
มันละเมิด
เป็น safety แต่จะบอกว่าจะต้องมี movement คือตัวก็ต้องเดินไปเรื่อยๆไอ้ข้างหลังคน
มาถึงก็ละเมิดเลย รอดปะ
จริงยังไม่ทันทำอะไรเลย
คนจะได้ไม่ง่วงไง ทุกคนครับ เดี๋ยวรอให้ละเมิดหายก่อนนะสิบนาที
ไม่ได้ชอบเอาแต่ใจ ถ้าใช่ก็จะให้ทั้งตัว ล่าตามบอกเลยไม่เคยคิดตัว วันนะพวกผู้ชายทั้งหลายลีลาดีพร้อมที่จะเปย์ให้มัน โดนใจเอาจัดเต็มจัดให้ โดนละเมิด
เอาจริงก็ดีเนาะเราได้ออกกำลังกายไปด้วยอ่ะ
ใช่เราสับกันพูดไงเรามา ทุกคนวันนี้เรามีสินค้านะครับ
บุ้งคือผู้หญิง
ซึ่ง สินค้าของเราในวันนี้ไม่ซ้ำกับวันอื่นๆเลยนะแล้วก็
แว่นนี่เอามาเดี๋ยวต้องขอกลับด้วยนะคะจะไปขอแท็กรีฟันคืนค่ะ
เราจะ อะไรนะคะ
แว่นเนี่ย
อ๋อแล้ววันนี้เรามีเซอร์ไพรส์ด้วยนะช่วงเย็นๆเดี๋ยวรอครับเดี๋ยวรอนะ
อ่า
เรามี ต้องบอกว่า เรามี special guest แต่ว่ายังไม่บอกว่าเป็นใคร รอช่วงเย็นๆนะครับ
โอปะกำนันสายฮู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  ตัวมันใหญ่อ่ะพี่จุ๋ม
หนังยางไหม
ตัว
อะไรอ่ะ บุก
อุ้ยไฟช็อต
ตัวเนี่ย
มันใหญ่อะพี่เก่งค่ะ
ฮะ
เสือเสือขึ้นไปวิ่งที่ที่คอนโดค่ะ อยู่ๆพอจับอันนี้ก็ช็อตเหมือนกัน
ผูก ผูกได้เปล่ามัน
ใช่ใช่ไม่ไม่
มันขาวไปป่ะ
เนี่ยเมื่อกี้ช็อตกัน
ไม่เอาพี่คุณเหมือนค่ะ
โอ้มันเป็นอะไรอะ
เอาสีดำ
ไม่รู้ไม่เป็นไรหรอก
มีไม้อยู่นะคะ
ไม่อยากพูดว่าช็อตแต่พี่กินเขารู้ว่า
โอ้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 
<laughs> วันนั้นวันนั้นเสือจับตัวใครแล้วแบบมันก็ช็อตมีไฟฟ้าสถิตใช่ไหมครับ
โอ้โอ้โอ้ พี่เก่งหนูรู้แล้วตู้มันชี้ไว้ไหน นี่ หลังประตูตรงนี้
เราก็บอกเขาว่า เออมันมีมันมีงานวิจัยมานะว่าเวลาเราจับใครแล้วช็อตบ่อยๆอ่ะแปลว่าเรากำลังป่วยบางอย่างอยู่อะไรเงี้ย
สักพักไม่เก่งพัว
ก็เลยไม่ช็อตอุ้ย
อืม
นี่ นี่รู้แล้วเดี๋ยวตู้มันชี้ไว้ตรงนี้พอดีเลย
ทุกคนใครเข้ามาฝากแชร์หน่อยนะครับ
ตู้สี่พันเอง สี่พันเก้า
ขอขอเคลียร์นี่เคลียร์
พี่เก่ง เสืออยากเขียนนี่
ลงมาเลยสองหมื่นไม่พอนะ
ไม่ถึงมั้ง
ใครเข้ามาฝากแชร์หน่อยนะ
เปิดเฮ้ย
ติดอยู่ในนั้น
ไปไหนอะ
เราโดนละเมิดสิบนาทีนะครับ
ป้าปาดาดาตาตา
อารมณ์เสียมาเลย
มันเป็นไรอ่ะ
ไม่เข้าไปแกล้ง
อย่าโดน
หา ทำอะไรอ่ะ
โอปะกำลังใจฮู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 อ้าวโอปะกำลังใจโอ้โอ้ฮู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 เหนื่อยอ่ะหนูเหนื่อยแล้วอ่ะพี่พีหนูไม่ไหวแล้ววันนี้เราทำงานต่อไม่ไหวแล้วหนูจะขีด
ครบแล้วห้านาทีแล้ว
เป็ดหนุบหนับจัง ให้เกียรติบ้านชูชกของเราด้วยค่ะ ครบยังเนี่ยครบยังเนี่ยครบยังเนี่ย
นี่วิ่งไปห้านาทีแล้วน่าจะอีกไม่กี่นาที ดีนะเนี่ย ชอบเลย
ใครไหวไปก่อนเลยหนูไม่ไหว
เราสามารถ ทำอาชีพที่เรารัก
จอดค่ะจอดค่ะคุณขับรถมาเร็วเกินไปจอดค่ะ
ผมทำอะไรผิดครับ ผมทำอะไรผิดครับ
คุณขับรถเร็วกว่าที่กฎหมายกำหนดค่ะ
หน้าคุ้นๆนั้นเนี่ย
รบกวนตรวจมือค่ะอ่ะคุณเข้าเครื่องสแกนแล้วเสียงดังค่ะยกมือขึ้นค่ะ
คุณมาทำงานนานหรือยังคะ
ผิดค่ะอ่ะหน้าคุณติดอะไรมาคะทำไมมันดังคะ เหนื่อย
โอ้ยร้อนกว่าเดิมอีก
คือเอาพัดลมมาได้ปะ
เหนื่อยจริงอ่ะ
หนูว่าไฟมันไม่ดีมันผิดจุดอะข้างนี้มันมืดเห็นปะ
ได้ค่ะเอาไฟให้บุ๋มเพื่อให้บุ๋มนะ
หนูว่าเติม
ได้ได้
เติมฝั่งนี้อีกดวงหนึ่ง โอ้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 
ทุกคนทุกคนทุกคนครับ
โอ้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 
อ้าวคนหายไปหมดเลยเพราะว่า เราติดละเมิดอะไรไม่รู้ หรือเราจะขึ้นใหม่ดี
ปิดเสียเวลา
เนาะ
เหนื่อย
ทุกคน
โอ้โอ้
เดี๋ยวเราจะขึ้นใหม่ทันทีนะ
โอ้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 
เข้ามาดูกันด้วยนะครับ
โอ้ละน้องรอเต็มที่
เฮ้ยเย็นแล้ว
เรื่องพันอย่างนี้ต้องใช้เวลา
ตอนเด็ก
ได้เลยไหมคะเหนื่อยอ่ะ
ๆได้ได้ครับ
พี่เก่งคะน้องแก้มเหนื่อย ไม่ไหวค่ะพี่เก่งยังเหนื่อยอยู่ บ้านแคบไปหมด พีทเอารองเท้าผมอะ
เอาได้หนูใส่นี่สิ
มา
ได้เดี๋ยวเขาไปเอาคู่นั้น
งั้นเดี๋ยวหนูเอาไฟเสียบ
ได้ขอบคุณครับ เดี๋ยวพี่จะรออยู่
มันหายละเมิดยังเนี่ย
ยัง มันน่าจะพักหนึ่งอ่ะ เดี๋ยวเช็คไฟก่อนเช็คไฟก่อน อ้อย
หมูยอดีมากเลยอ่ะ รสเดี๋ยวต้องซื้อ
ใช่ค่ะลูกมากินขนมมาวาเลน
เดี๋ยวต้องซื้อ
วาเลน
ทุกคนใครเข้ามาฝากแชร์หน่อยนะเผื่อไม่ต้องขึ้นใหม่ครับ
ไปมา พี่เลน
ใครเข้ามาฝากแชร์หน่อยนะ
เอาไหม
ก็
นั่งลง
พิมพ์อะไรให้หน่อยได้ไหมครับอ้าวคนยังลงอยู่เลย
นั่งลง นั่งลง
เดี๋ยวเสียบไฟก่อนเดี๋ยวขึ้นใหม่ดีกว่า
เออพี่ตัวขึ้นเถอะ
ขอมือ อีกข้างนึง เก่งมาก
เดี๋ยวเช็คไฟไปเลยก็ได้ครับ
อ่ะบุ๋มมาเยอะ
นะ
บุ๋ม
พี่เก่งมันไม่กินอันนี้ค่ะ
ชอบยังคะ
มันแข็ง
ประมาณเจ็ดห้าพี่เก่งอันนู้นนะ
ครับ เจ็ดห้า
สวยเห็นไหม ขาดไฟหน้าตอนเนี้ย
ทุกคนกล้องชัดไหมครับ
มีมือถือ มีมือถือ
หืม
ปิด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 
ทำไมอ่ะ มันขาวดีอ่ะ นี่ไง
เข้าแล้ว
ทุกคนสว่างแล้วเนาะ ปิดปิด
ปิดอะไรคะ
ปิดปิดไงก็ที่หนูเล่นไงปิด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  ปิดปิด
พี่พีมันแสบตาเมื่อกี้หนูไม่เปิดไฟเดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะ หาเรื่องกันสุดๆปิดไฟก่อนค่ะถ้างั้นอ่ะ
ชัดแล้วแต่ก็ยังติด อะไรจำกับอะไรสักอย่างไม่รู้ครับเมื่อกี้รอแป๊บหนึ่งนะ อืมฮึมโอ้ร้อนอ่ะ
ออกซิเจนต้องเข้าแล้วพี่พี
จริงๆ
อ่ะ พี่พีนะ
หรอ
หายใจยังหายใจดิ ตลกปะ
ตรงนี้
ตลก
เนาะ
เราขายอันนี้ก่อนเลยไหมคะร้อนๆเลย
อะไรครับได้เลยเราขึ้นใหม่เราขึ้นใหม่เราขอขึ้น
ต้ม
ช้อนไหมพี่ภูช้อนไหม
ใหม่ดีกว่า
น่ากินมากร้อนเออร้อนร้อนเลย
ช้อนช้อน
ทุกคนเดี๋ยวเข้ามานะขอขึ้นใหม่นะครับ
ตรงนี้
โชว์ให้พี่เขาดู
นี่ไงมันรีสติกเรื่อง
มันโดนเรื่องอะไร
เดี๋ยวนะขออ่านก่อน เขาบอกว่ามันมีธีมที่แบบอาจจะทำให้รู้สึกไม่สบายใจ
เป็นบ้า
มาแล้ว
ตีมอะไรไม่สบายใจอะไรเอ่ย
สองคน
พี่ภูนี่ลองปะ
เอาใหม่นะครับ
ลอง
แต่มันหายไปแล้วนะ
งง
ใช่มันก็หายเหมือนกัน
เอาออกก่อนเชื่อหนูดิ
กว่า
พี่จุ๋ม
แบบตรงนี้นะหนูจะได้เอาพัดลมตัวมาไว้ให้พวก